เจมีไนน์โฟร์ท
เป็นใครดี
หันข้างมาใช่แน่นอน
ใช่เลยใช่เลยพระคุณหันมาทางจากคุณเจมีไนน์คุณฟอร์ด
เจมีไนน์โฟ ร์ท เออ
เปิดเลยเปิดเลย
เจมีไนน์โฟร์ทหันมาเลย
หน้ากากหยินหยาง ถอดหน้ากากครับ
อ้าว ชัวร์ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ใช่
ขอเสียง ปรบมือให้กับ เจมีไนน์โฟร์ทครับ โอ้ สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่ซีสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับผมสวัสดีน้องโฟร์ทนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ซี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หล่อมากหน้ากากทำอะไรเธอไม่ได้กันเลยเหรอ
เออ
เอ่อ
ให้น้องโฟร์ทแนะนำก่อน
ครับก่อนอื่นต้องต้องขอโทษก่อนเลยครับ อาจจะไม่สุภาพ
ไม่ถือ
จอ
ไปบ้าง
ไม่
ยจอ
ขอโทษที
ถือ
ยจอย
ไม่
อะไรอย่างเงี้ย
เลยไม่ถือเลย
เป็นไรจ้ะ เท่ากันก็ได้
อ่า
เพื่อนกันเพื่อนกัน
แต่ว่าแต่ว่ามุกมุกเล่นของเสียวนี่คิดจริงนะครับ
ฮะไม่ได้เหรอ
แล้วอะไรมันเสียวะโฟร์
อยากรู้มาดูที่ห้องครับ
ได้เลยจ้า
เดี๋ยว อย่าอย่าสูง
อ่า
มิน่าล่ะ ถึงได้เป็นแบบคนลุกลี้ลุกลนสนุกสนานนะก็สมแล้วนี่สมตัวเลยนะ
เอาจังหวะชัวร์เลยนะคืออึ่งอ่างกะปิ
ไอปีกระป๋อ
เรียบร้อยเลย
ตีเจมีไนน์มากเลยก็แบบอยู่นิ่งๆไม่ได้มันจะ เออ เออผมอุตส่าห์แบบนิ่งๆแบบ
เราไม่นิ่งค่ะเราไม่นิ่งเราก็โป๊ะเรื่องสัตว์เลี้ยงเราเหมือนกันค่ะ
เรานิ่งตรงไหนเราก็เต้นยับทั่วฟลอร์เหมือนกันนะจ๊ะ
เออแต่มันยากเหมือนกันนะการที่จะตอบแบบเลี่ยงความจริงอะไรเงี้ยเออแล้วแล้วมันอยู่ในหน้ากากมันไม่รู้จะทำอะไร แต่มันร้อนก็ร้อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันมันยากยากมากเลยอะไรเงี้ยครับ
สนุกไหมเอานี้ชอบชอบไหมที่เวลาเราปั่นคนนู้นคนนั้นคนนี้ชอบไหม
Enjoy มาก enjoy มากสนุกมาก เหมือนแบบได้ได้อยากทำอะไรก็ทำในหน้ากากเพราะไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรา
แต่ทุกคนรู้ค่ะ
อะไรนะ
แต่ทุกคนรู้ค่ะ
แต่รู้ใช่จบ
เอาจริงๆนะได้ร่วมงานกับน้องน้องเจมีไนน์มาจริงๆเขาก็เป็นคนน่ารักแบบนี้นะเขาเป็นคนสนุกสนุกแบบนี้จริงๆรู้สึกไงบ้างฮะตอนที่ทีมงานเขาติดต่อไปให้มาเป็นภายใต้หน้ากากเนี่ย
ครับ
โหดีใจมากครับดีใจมากโอ้ยรับเลยเพราะว่าผมดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงซีซั่นล่าสุดเลยชอบมากๆแล้วก็หนึ่งในไอดอลที่ทำให้ผมร้องเพลงจนถึงทุกวันนี้ก็มาจาก The Masked Singer นี่แหละครับเป็นหน้ากากทุเรียนครับ
อ๋อหน้ากากทุเรียน
อ๋อพี่ทอมพี่ทอม
ทุเรียน
ใช่ก็ติดตามติดตามมานานแล้วครับใช่ครับ
น้องโฟร์ทนะครับรู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นเกียรติมากครับที่ได้มารายการนี้ครับมาโหอยู่กับพี่ๆที่แบบอ่า famous over นะครับทั้งอ่าทั้งห้าหกท่านนะครับผมแล้วก็ดีใจมากที่ตัวเองได้ร่วมโชว์กับอ่าพี่ๆศิลปินที่มีความสามารถมากเลย
โอ้ยค่ะ
อย่างรอบที่แล้วได้ร่วมโชว์กับพี่สิงโตนำโชคแล้วก็พี่อ่าโจ๊กโซคูลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าน้อยมากที่จะมีโอกาสได้แบบได้ร้องเพลงกับระดับแบบตำนานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ผ่านโจ๊กสิงโตมาโอ
เขายังมีลมหายใจเขา
ตำนานที่
้ย
ยังมีลมหายใจอยู่
ยังมีลมหายใจ
เออ แล้วการที่มายืนบนเวทีนี้อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นความฝันที่แบบว่ามันเติมเต็มตอนวัยเด็กกันเลยครับ
เออแต่ว่าพี่อยากจะถามทั้งสองคนเลยช่วยกันตอบได้นะ
ครับผม
ทำไมต้องเป็นหน้ากากหยินกับหยางเพราะ
อ่ามันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวครับ เป็นความพอดีซึ่งกันและกันแล้วกัน
ยังไง
เพราะว่าเอ่อเราสองคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันครับ
อืม
และชีวิตก็ปกติคือไม่ได้ทำอะไรที่เป็นแบบเดียวกันเลย แต่เพราะว่าพอเราต้องมาทำงานด้วยกันพอเราต้องมาอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเราเข้ากันได้โดยที่โดยที่มันแตกต่างกันมากๆโดยความเป็นตัวเองอะ
ครับ อืม
อุ้ย
น้องโฟร์ที่บอกว่าแตกต่างกันนะ
ต่ำเติมเต็ม
ครับ
แตกต่างอย่างเช่นอย่างเช่นอะไรบ้างสมมติว่าคือกินต่างกันเที่ยวต่างกันหรือว่ายังไง
ใช่ครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันคืออย่างหนึ่งครับ คือความหล่อหล่อเหมือนกัน
ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ลงตัวนะเป็นคู่ที่ลงตัวผมว่ายังไงก็ตามอ่ะคือไม่รู้ยังไงแหละแต่เราเห็นสองคนนี้แล้วเราก็มีความสุขนะอ่ะพูดถึงเรื่องความเป็น soulmate ของเราสองคนน่ะ
ครับ
ถ้าในฐานะของ soulmate ใน The Mask Soulmate เนี่ยเราสองคนคือ soulmate ยังไง
เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมา ห้า ปีแล้วแล้วก็คือแบบอยู่ด้วยกันกันแทบทุกวันเลยครับ
อืม
เป็นคนที่มองตาก็รู้ใจ เป็นคนที่ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ
อืม
แต่ว่าพอคนหนึงทำอย่างนี้ อีกคนหนึงทำอย่างนี้ก็คือรู้ว่าเอ่อคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ แล้วเราต้องทำยังไงให้
อืม
support กันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ห้าปีนะไม่ได้ง่ายนะผู้ชายสองคนมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับผม
เคยพูดอะไรซึ้งๆกันไหมโฟร์
ไม่ค่อยครับ ไม่ค่อยพูดอะไรซึ้งๆให้กัน
เฮ้ยลองพูดดูสิเพื่อน
ก็
เออลองดูลองดูลองดูลองบอกว่าเอออยากให้กำลังใจเขาหรือเป็นห่วงอะไรเขา
อ่า
O M G.
เราสองคนทำงานหนักทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่มีเวลาได้พักผ่อนแบบเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้พักผ่อนแล้วก็อยากจะบอกว่าอ่ารักนะครับผม
อืมอืม
ว้ายจะมาโอ้โหตายแล้วเสาไว้
อ่า อาจารย์เลยเหรอ
มามีขิด
ไม่คือผมรักเขาจริงๆครับผมก็ไม่คิดว่าจะรักผู้ชายคนไหนอีกคนหนึ่งนอกจากพ่อผมมาในชีวิตได้นอกจากเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โห
โอ
ก็ดีใจ
โอ้โห ตายตาย
้น่ารักมาก
เออ
ตายโอ้โห
น่ารัก
น่ารักมาก
น่ารั ก
ดีใจมากดีใจมากที่ได้เป็นแบบ partner ซึ่งกันและกันเป็น soulmate กันอะไรอย่างเงี้ยดีใจมากครับ
น่ารักมากเลยครับน่ารักมากน่ารักมาก
โอ้โหเขินตายเลย
ได้เวลาคุณแล้วสักนิดดิ
ผมเป็นเขาเขาเป็นคนที่คิดมากครับค่อนข้างคิดมากครับ แล้วก็อยากให้อยากให้คิดน้อยกว่านี้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ในเชิงแบบเอ่อทำงานแล้วคิดน้อยกว่านี้ในชีวิตคิดน้อยกว่านี้แต่หมายถึงเอ่อรอบคอบอะดีแล้ว แต่ว่าอยากให้ ปล่อยวางลงหน่อย
อืมดี
อยากให้ชีวิตแบบสนุกสนุกแบบชิลๆ
อืม
อยากทำอะไรก็ทำอยากทำนู่นทำนี่อะไรก็ทำ
อืม
อะไร
อ้าวก็ยิ้มมีความสุขอยู่คุณโช
อ๋อขอบคุณ
ให้ผมเศร้าเหรอ
เออ เออเออดีดีดีก็
คุณเขินใช่ไหมเหมือนคุณเนี่ยเขินใช่ไหมที่
เฮ้ยผมเขินอยู่แล้วพี่ชาย
เออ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 อันนี้เนี่ยเนี่ยอยากให้เขาแบบรีแลกซ์หน่อย
อยากให้เขา relax หน่อยใช่
เออครับผม
เออ
อยากให้ใช้ชีวิตแบบอยากทำอะไรก็ทำแบบชิลๆแบบชีวิตมีแค่ครั้งเดียวอยากทำอะไรก็ทำเลย
อ่า อ่า
น่ารักมากเลยครับนี่คือความแตกต่างที่ลงตัวนะครับและนี่คือเจมีไนน์โฟร์ทครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้สวัสดีครับขอบคุณครับ
น่ารักนะ ผมว่าสำหรับคนรุ่นใหม่ทั้งสองคนนะผมได้ติดตามได้ไปดูผลงานนะย้อนหลังนะคุณเป็นคนสองคนที่เก่งมาก ไม่แปลกใจเลยทำไมทุกคนถึงได้รักคุณขนาดนี้ พี่ว่านครับ
ครับผม
มีอะไรอยากจะพูดถึงน้องไหมฮะ
คือผมอะเคยเจอน้องมันนานแบบนานนานนานมาก
ตอนเด็กๆยังไม่เข้าวงการนี้เหรอ
นอนเออนานมากแล้วก็เราก็ลืมเลือนไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ปีนี้น้องเพิ่งยี่สิบปะ
ยี่สิบครับยี่สิบ
เนี่ย
ใช่ครับ
เด็กมาก
แต่ก็ดีครับเออได้เห็นแบบศิลปินเจนใหม่ๆ ทั้งแบบเรื่องร้องเพลงทั้งเรื่องการแสดงอย่างเงี้ยก็แบบมันก็ชุ่มชื่นหัวใจอยู่แล้ว ครับผมยอดเยี่ยมครับ
พี่นุ้ยหน้าเธอนี่ดูกลุ้มกลิ่มดูมีความสุขเหลือเกินอ่ะมีอะไรอยากจะพูดกับน้อง
เรื่องราวของชุ่มชื่นหัวใจเนี่ยมันใช่อยู่แล้วนะคะ ขนาดตอนที่แบบยังไม่ได้ถอดหน้ากากมาเนี่ยแค่เสียงร้องของน้องเนี่ยมันก็ทำให้พี่มีความสุขแล้ว แล้วก็หวังว่าน้องจะเดินเส้นทางศิลปินอย่างนี้แบบยั่งยืนต่อไปภูมิใจในความสามารถของน้องทั้งคู่มากๆค่
ขอบคุณครับขอบคุ
ขอบคุณ
ะ
ณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเค มาขนาดนี้แล้วฝากถึงแฟนๆหน่อยดีกว่าเชิญเลยครับ
ได้เลยครับ
ใครก่อนก็ได้เชิญเลย
โอเคก็โฟร์ก่อนแล้วกันครับ
เหมือนจะพูด
เออเหมือนจะพูด
เจมส์
ครับผมก็ รู้สึกดีใจมากเลยครับอ่าที่มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าอะไรผมก็เป็นยังแบบยังยังเด็กๆอยู่แล้ว รู้สึกว่ามีคนรักมีคนเมตตามากขนาดนี้ก็ขอบคุณที่มาเมตตาผมนะครับผมแล้วก็
เมตตาเลยเหรอ
นี่แหละก็ดีใจครับที่ได้มาเหยียบเวทีนี้ครับเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่ผมเออดูตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็เป็นเป็นเวทีที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนรวมถึงผมด้วยครับ ก็ขอบคุณอ่า The Mask Soulmate มากนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละอ่าพยายามจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับเพื่อให้แฟนคลับอ่ามีความสุขเพื่อให้มีผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้ดูครับ ก็ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมยอดครับ เจมีไนน์ครับเชิญครับ
ครับก็เอ่อขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณรายการ The Mask Soulmate ด้วยนะครับที่เอ่อชวนพวกเราทั้งสองคนมานะครับ แล้วก็เอ่อดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาอยู่ในเวทีที่เคยเป็นเวทีที่เราเป็นคนดูมาก่อน แล้วเราชอบในรายการนี้มากๆแล้วตอนนี้เราได้มาอยู่บนเวทีแล้วอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆครับรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกได้มาถึง checkpoint หนึ่งของอาชีพเราที่เอ่อเราอยากทำต่อไปเรื่อยๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่ support กันมากๆนะครับ แล้วก็เอ่อรอติดตามผลงานใหม่ๆ ได้เลยนะครับผม
น่ารักมาก
น่ารั ก ครับผมเอ่อตอนนี้ก็มีผลงานหลาย ๆ ผลงานให้เราติดตามนะครับ มีซีรีส์นะครับ The Dark Dice นะครับ แล้วก็ของเราทั้งสองคนก็ Ticket to Heaven นะครับผม แล้วก็จะมีเพลงที่จะออกซิงเกิลมาเรื่อย ๆ นะครับผม แล้วก็ฝาก เอ่อดูฟังแล้วก็ชื่นชมเพลงของผมด้วยนะครับใน Riser Music นะครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะพี่โฟร์ทบ้าง
ได้ครับผมผมก็จะมีเป็นซีรีส์ครับ
โฟร์ทครับ
คล้ายๆกับเจมีไนน์ครับ แล้วก็จะมีผลงานเพลงเดี่ยวของแต่ละคนนะครับผมผมก็จะมีอีกเพลงหนึ่งครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ชื่อ Scarlet Heart Thailand นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังมีซีรีส์ให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ
ครับผม
และนี่คือ เจมีไนน์โฟร์ท
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หน้ากากหยินหยางนะครับ สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามนะครับ จะเข้าสู่รอบ semi-final แล้วนะครับ และใครคู่ไหนจะผ่านเข้าสู่รอบ final เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณกรรมการเราทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราขอขอบคุณคุณผู้ชมในทุกช่องทางนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ซีครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วอย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Netflix และอย่าลืม Hashtag The Masked Soulmates หรือใครวะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ The Masked Soulmate สวัสดีครับ
ว้าว